ไม่ทราบว่าลูกค้าได้รับเอกสารหรือยังคะ ได้รับนะคะ ก็คือแบบฟอร์มในการทักท้วงหรือยังคะ
อ่าได้รับแล้วครับส่งผมส่งเมื่อวานแล้วครับผม
มีการส่งมาแล้วเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ถ้าอย่างไรในกรณีนี้นะคะ ยังอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะคะ
ครับผมแล้วอันนี้มันจะสามารถยกเลิกรายการได้ไหมครับ
สวัสดีครับว่างวาไรตี้วันนี้เจอกับผมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวอาหารครับ แต่วันนี้ เขาเรียกว่าแผลสดๆร้อนๆเลย ก็คือผมเพิ่งโดนมิจฉาชีพหลอกมานะ เหตุการณ์มันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ ผู้ชมฟังนะครับว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับตัวผมนะครับ ก็คือเมื่อวัน เสาร์นะฮะผม ได้รับ เอส เอ็ม เอส เข้ามาใน ข้อความนะครับ ประมาณว่าก็คือประมาณว่าคะแนนคะแนน เก้าพันสองร้อยหกสิบแปด ของคุณใกล้หมดอายุแล้ว รีบแลกของรางวัลเลย นี่นะครับ ขึ้นมาในข้อความ ซึ่งผมเองอะ ถ้าเห็นข้อความขึ้นมาปกติ ผมก็จะไม่เอะใจไม่หลงเชื่ออะไรนะครับ แต่เนี่ย มันขึ้นมายังไงรู้ไหม มันขึ้นมาต่อจาก Apple เลย เนี่ยผมงงตรงนี้ มันขึ้นต่อจาก Apple เลย ซึ่ง มันเป็นไป ได้เหรอ อย่างเงี้ย มันทำให้ผม คิดว่ามัน น่าจะเชื่อถือได้ คุณผู้ชมว่าแปลกไหม มันขึ้นต่อจาก Apple เลยนะ ก่อนหน้านี้ผม มันจะขึ้นว่าเบอร์โทรศัพท์ถูกหักค่าบริการก็คือจาก Apple ส่งมาใช่ไหมครับ เก้าสิบเก้า บาทสำหรับการซื้อสินค้าและบริการ อันนี้คือเป็นการซื้อ iCloud นะครับ เดือนเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท สองร้อย กิก แล้วก็ เมื่อวันเสาร์ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเนี่ย ก็มี เอส เอ็ม เอส ส่งมาว่าคะแนนใกล้หมดอายุ ซึ่งผมก็ คิดว่าน่าจะใช่ของ Apple ผมก็เลยกดเข้าไปนะ ไปแลกของรางวัล ขั้นตอนก็คือ กดเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ มันก็จะขึ้นให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมก็ใส่ข้อมูลเบอร์โทรขึ้นไป แล้วมันก็จะบอกว่าการแจ้งเตือนการหมดอายุของคะแนน เรียนผู้ใช้ก็คือเบอร์โทรเราตึ๊ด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  Ais Point Service ซึ่งผมใช้ Ais อยู่ด้วย Ais Point Service แจ้งเตือนว่าบัญชีคะแนนปัจจุบันของคุณ เก้าพันสองร้อยหกสิบแปด คะแนนใกล้หมดอายุภายในสามวันทำการ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ ผมเปิดดูแล้ว แล้วก็ ช่วงนั้นยังทำงานอยู่ ก็เลยยังไม่ได้สนใจ ก็เปิดดูแต่ว่าเล็งของไว้แล้วล่ะว่าจะแลกอะไร แล้วก็ทิ้งเวลามาวันอาทิตย์ วันอาทิตย์หลังจากที่ผมเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากวันเสาร์นะฮะ ผมก็ตื่นขึ้นมาวันอาทิตย์ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะฮะ บ่ายสองนิดๆ ผมก็กดเข้าไปที่ลิงก์อีกรอบ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ มันก็จะมีให้เลือก อ่าสินค้านะครับ ก็คือใช้คะแนนแล้วก็ บวกกับเงินอีกนะครับ อย่างละสิบบาทเอง สิบจุดห้า สิบจุดห้า บาท สิบจุดห้าศูนย์ ก็คือประมาณ สิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับ พร้อมกับคะแนนแรก รายการละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะครับผม บวกกับเงิน ผมก็กดเลือกไปสามอย่างมี หูฟังบลูทูธ สมาร์ทวอทช์ แล้วก็ แปรงสีฟันที่เป็น ระบบชาร์จไฟฟ้า Oral-B นะครับ แล้วก็ ที่ลดกระชับหน้าท้องนะครับ มีสามอย่าง ผมก็คิดว่าจะบวกเงินประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า บาท แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการใส่ที่อยู่ ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ แล้วก็เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาที่หน้าถัดไปขั้นตอนของการชำระเงินออนไลน์แหละ มันก็จะขึ้นหมายเลข การคำสั่งซื้อตึ๊ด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 หมายเลขนี้จ่าย สามสิบเอ็ดจุดห้า บาทนะครับ เพื่อแลกคะแนนสะสมสินค้า แล้วก็ให้ให้เราผูกกับบัตรนะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยผมทำการผูก ก็คือใช้บัตรเดบิต บัตร เอ ที เอ็ม ธรรมดาเนี่ยผูก แต่มันขึ้นว่า บัตรทำรายการไม่สำเร็จนะฮะ ผูกไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ไม่ได้คิดอะไรเลย ผมก็เลย คิดว่ามันไม่น่าจะไม่รองรับก็เลยใช้บัตรเครดิตนะครับ ผูกเข้าไป ผลสุดท้ายเป็นอะไรรู้ไหมครับ <laughs> ผม กรอกชื่อผู้ถือบัตร หมายเลขบัตร นู่นนี่นั่น วันหมดอายุ รหัสรักษาความปลอดภัยของบัตร เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นก็มี รหัส โอ ที พี นะครับ ส่งมาที่โทรศัพท์นะครับ แล้วผมก็เอา โอ ที พี นั้นไปกรอกยืนยัน เพราะว่าผมคิดว่า จะเพิ่มตังค์ สามสิบเอ็ดจุดห้า บาท ผมก็กรอกไปเรียบร้อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ เงินตัดบัญชีบัตรเครดิตผมไป ยอดเงินเท่าไหร่รู้ไหมฮะ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย ทีแรกผมตกใจเลย ผมคิดว่าเงินในบัตรไม่พอ ทำไมมันหักขนาดนี้ มันเอาเงินตรงไหนไปจ่าย ก็กดเข้าไปดูอีกทีนะในรายละเอียด มันขึ้นว่า หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย JPY นะครับ ซึ่งผมไป search อินเทอร์เน็ตดูแล้วมันเป็นค่าเงินเยนของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็การสั่งจ่ายเนี่ย มันเป็นโตเกียวโดมโฮเทลนะครับ ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยผมตกใจมากแล้วก็ผม รีบโทรเข้าไปธนาคารทันทีนะครับ ติดต่อเดี๋ยวนั้นเลย ผมก็แจ้งว่าผมทำรายการผ่านหน้าเว็บ ซึ่งธนาคารก็ทราบว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพบอกมาผมตรงนั้นเลย ผมก็ถามธนาคารว่าผมต้องทำไงบ้างครับ ผมจะได้เงินคืนไหม เงินบัตรเครดิตอะไรเงี้ย ธนาคารก็เลยบอกว่า ต้องรอประมาณ ตรวจสอบประมาณ เก้าสิบ วัน ซึ่งผมว่ามันทำไมมันนานจัง ทั้งที่ธนาคารรู้ว่ามิจฉาชีพทำไมมันนานจัง ผมก็เลย งงตรงนี้ทำไมมันนานจัง และหลังจากนั้นน่ะธนาคารก็มีการส่งแบบฟอร์มทักท้วงรายการมาให้ผม ผมก็ทำการส่งไปภายในวันวันนั้นเลย ก็คือ ประมาณว่าขอยกเลิกรายการนั้น แล้วผมก็ถามธนาคารว่าทางตัวเงินเนี่ยมันเข้าไปทางมิจฉาชีพหรือยัง ธนาคารบอกว่ายอดเงินตรงนี้ยังไม่ได้เข้าทางมิจฉาชีพ ยังอยู่ที่ธนาคารรอทางร้านค้าเนี่ย ทำเรื่องอ่าให้ธนาคารจ่าย ธนาคารถึงจะ ทักท้วงรายการไปใช้เวลาประมาณสิบวันหรืออะไรนี่แหละผมไม่แน่ใจนะ ผมก็เลยต้องรอ แต่ว่าระยะเวลาดำเนินการที่จะรู้ผลเนี่ยเขาบอกว่าเก้าสิบวัน ซึ่งผมสับสนระหว่างสิบวัน ถ้าสมมติไม่มีการเรียกเก็บ จะได้คืนภายในสิบวัน หรือว่า ต้องรอผลเก้าสิบวันผมเอะใจตรงนี้ แล้วผมก็เลย นอนไม่ค่อยหลับเลยวันนั้น ซึ่งผมไม่เคยโดนขนาดนี้ ซึ่งยอดเงินเนี่ยมันอยู่เงินไทยเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน เลย ซึ่งโดนเยอะมาก ผมเป็นกังวลมากว่าต้องได้ใช้หนี้ตรงนี้หรือเปล่า ซึ่งผมก็ถามธนาคารเพื่อความแน่ใจแหละว่าเงินตรงนี้ผมต้องชำระไหม ธนาคารบอกว่า ตรงนี้จะ มีการยกเว้นให้ไม่ต้องชำระ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แล้วผมก็ทิ้งเวลาข้ามวันไปอีกวันหนึ่ง ผมก็ยังไม่นิ่งนอนใจ ผมก็ยังโทรหาธนาคารติดต่อปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าธนาคารพูดว่าไงบ้าง ผมได้มีการบันทึกเสียงไว้ด้วย ถ้อยคำที่คุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆฟังนะครับผม
เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณาถือสายรอสักครู่ค่ะ กลับสู่บริการอัตโนมัติกดหนึ่ง
ยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสอบถามเรื่องการยื่นคำร้องนะครับ ยื่นยื่นคำร้องตัว ที่แบบว่าที่ผมทำเรื่องเข้าไปอะครับ ทักท้วงรายการนะครับผม
ทักท้วงรายการใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าถือสายเราสักครู่เดี๋ยวขออนุญาตในการตรวจสอบข้อมูลให้นะคะ
ครับผม
ธนาคารกำลังตรวจเช็คนะฮะ อันนี้ก็มีการรอสายประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ จากที่แรกที่เป็นระบบอัตโนมัติถึงพนักงานรับสาย ระหว่างนี้ก็มีข้อความส่งเข้าใน Kbank Lite นะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ได้รับเอกสารครบถ้วน
ขอพิสารนานนะคะตอนนี้เราขอไปนะคะ
ครับผม
เห็นมีเจ้าหน้าที่ส่งเรื่องปฏิเสธรายการให้ลูกค้าอยู่ ไม่ทราบว่าลูกค้าได้รับเอกสารหรือยังคะ ได้รับนะคะ ก็คือแบบฟอร์มในการทักท้วงหรือยังคะ
อ่า ได้รับแล้วครับ ส่ง ผมส่งเมื่อวานแล้วครับผม
มีการส่งมาแล้วเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ถ้าอย่างไรในกรณีนี้นะคะ ยังอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะคะ
ครับผม แล้วอันนี้มันจะสามารถยกเลิกรายการได้ไหมครับ
คือธนาคารถ้าหากช่วงระหว่างที่นะคะ ก็คือธนาคารส่งเรื่องประสานงานให้ ก็คือธนาคารจะเป็นการตั้งพักยอดให้กับลูกค้าก่อนนะคะ เพราะในการยกเลิกนั้นลูกค้าต้องติดต่อกับทางนะคะ ที่ลูกค้าสมัครเหมือนโทษค่ะเหมือนกับว่าช่องทางที่ลูกค้าทำรายการนะคะ แจ้งยกเลิกไม่ให้ในส่วนของได้เก็บมา เพราะถ้าหากไม่มีการได้เก็บมารายการนี้จะปรับปรุงยอดให้กับลูกค้าคืนภายในสิบวันนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บันทึกข้อมูลไว้อยู่นะคะ ว่าตอนที่ลูกค้าทำรายการเหมือนกับ เอส เอ็ม เอส ขึ้นเป็นในส่วนของ Apple แล้วก็มีคะแนนใกล้จะหมดแล้วก็ให้ลูกค้าเป็นการรีบแลกนะคะ
ใช่
ก็คือเจ้าหน้าที่ก็บันทึกเอาไว้อยู่นะคะ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่ามันส่งมาภายในลิงก์เดียวกับ
ค่ะ
Apple เลยครับ ผมก็คิดว่าเป็นของ Apple เพราะว่าผมเคยซื้อของกับ Apple แล้วทีนี้ผมก็เลือกแลกของ ซึ่ง อ่า ตัวราคาเนี่ย มันเป็นราคาที่ผมรับได้ไง ก็คือมัน มันขึ้นมา สามสิบห้า บาท แต่พอแบบว่า
ค่ะ
ผูกจริง ๆ อะ มัน มันหักผมไป สองหมื่น กว่า ผมก็ตกใจ อันนี้มัน มันไม่ใช่แล้ว มันก็คือโดนมิจฉาชีพ ยังไงก็ธนาคารก็ต้อง อ่า ดำเนินการให้หน่อยครับผม
ได้ค่ะ ก็คือธนาคารก็จะเป็นการที่เป็นดำเนินการให้ ก็คือส่วนเอกสารของลูกค้า วันนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะคะ
ครับ แล้วตรงนี้เห็นพนักงานบอกว่า ตอน ตอน ตอนที่ยังยกเลิกไม่ได้ เราส่งเอกสารไปแล้ว ตัว ตัวนี้คือเรายังไม่ต้องผ่อนจ่ายใช่ไหมครับ ยอดนี้
ยอดนี้ยังไม่ต้องทำจ่ายค่ะ
ครับ แล้วผมจะสามารถได้เครดิตคืน เครดิตที่โดนหักไปคืนไหมครับ
ถ้าเป็นกรณีที่เป็นการส่งเรื่องตรวจสอบจะคือจะแจ้งตรวจสอบภายใน เก้าสิบ วันนะคะ
ครับ
แต่ถ้าอย่างไรระหว่างที่ตรวจสอบธนาคารจะมีการตั้งพักยอดรายการนี้ไว้ให้กับลูกค้าก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้ทำการก่อนค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้คือตัวเงินก็ยังไม่ได้เข้าทางร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม อัน อัน อันนี้ก็คือใช้เวลาดำเนินการถึง เก้าสิบ วันเลยเหรอครับ
ธนาคารต้องเป็นการนะคะประสานงานไปยังกับร้านค้านะคะ ธนาคารที่ดูแลของร้านค้านั้นด้วยนะคะ เพราะว่าในส่วนของรายการนะคะ ก็คืออาจจะไม่ใช่ร้านค้าที่ธนาคารกสิกรดูแลทั้งหมด
ครับผม
นะคะ แล้วก็เพิ่งมีการตัดมาเมื่อวานนี้ค่ะอาจจะยังไม่สามารถในการแจ้งได้ว่าร้านค้าจะได้เก็บยอดเข้ามาภายในวันไหน หรือถ้าหากกรณีที่ลูกค้าติดต่อกับช่องทางที่ลูกค้าตอนที่ทำรายการว่าไม่ให้ได้เก็บมา หากไม่มีการได้เก็บมารายการนี้จะปรับยอดให้กับลูกค้าคืนภายในสิบวันค่ะ
ครับผม ยังไงช่วยผมหน่อยนะ
ค่ะ
ผมหมดหนทางจริงครับ ผมคงไม่มีปัญญา จ่ายหรอกครับ <chuckles>
ค่ะ ตอนนี้ธนาคารก็คือเป็นการประสานงานนะคะ ได้รับนะคะ ก็คือเรื่องให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้มีข้อมูลสอบถามบริการด้านอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับ ผมก็ต้องรออย่างเดียวครับตอนนี้ ผม อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าผมต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้
ค่ะตอน
ไว้ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวถ้าอย่างไรในกรณีนี้เดี๋ยวรอให้ทางร้านค้านะคะ มีรอให้ทางเจ้าหน้าที่เกี่ยวกันนะคะตรงรายการนะคะ แจ้งกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ ตอนนี้ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
จากการใช้บริการใน
ก็จบไปแล้วครับ ก็คือผมมีการอัดคลิปการสนทนากับพนักงานทางธนาคารนะครับ ก็คือในระหว่างเนี้ย ผู้ชมคงได้ยินนะครับว่า อ่า ถ้าสมมติทางร้านไม่มีการเรียกเก็บเงินภายใน สิบ วันเนี่ย ทางธนาคารจะคืนเครดิตให้นะครับ ที่ผมไม่เข้าใจระหว่าง เก้าสิบ วันกับ สิบ วันเนี่ยมันคืออะไร คือ สิบ วันเนี่ย ถ้าร้านไม่มีการเรียกเก็บเนี่ย ทางธนาคารต้องคืนเครดิตให้ ได้ยินตรงกันใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัว เก้าสิบ วันต้องตรวจสอบอะไรผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ ยังไงใครเพื่อนๆมีความรู้ด้านนี้ก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมสับสนไปหมดแล้ว แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่โดนแบบไม่น่าจะโดนนะ เอาจริงๆ มิจฉาชีพมันมาในทุกรูปแบบจริงๆ ซึ่งผมเนี่ยอยู่ดีๆก็โดน โดนก็โดนเยอะนะ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากเลย ยอดเงินมันเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ก็คือตอนนั้นน่ะ ผมก็โทรเข้าไปแล้วก็พนักงานมีให้ผมอายัดบัตร แล้วหลังจากนั้นประมาณทุ่มกว่าๆก็มี โอ ที พี ส่งมาอีก เหมือนมิจฉาชีพมันจะทำการกินเงินผมอีกรอบอะ แล้วธนาคารบอกว่าให้เราติดต่อทาง ทางร้านค้า เราจะไปติดต่อได้ไง มันเป็นมิจฉาชีพ เราไม่มี เราไม่มีแบบว่า ไม่มีช่องทางติดต่อมันอะ ถ้ามันมี ถ้ามีช่องทางติดต่อมัน เราจะติดต่อธนาคารทำไม แล้วถ้าติดต่อ ติดต่อมันได้ คุณคิดเหรอว่ามิจฉาชีพมันจะคืนเงินให้อะ ไม่มีทาง ยังไงธนาคารก็ต้องประสานงานแล้วก็ ทำคืนตรงนี้ให้ลูกค้า เพราะว่าธนาคารก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นมิจฉาชีพ ตัวเราก็รู้ แล้วก็ ไม่รู้ว่าผมจะไปลงบันทึกประจำวันดีไหม อาจจะไปลงไว้เพื่อความสบายใจ ผมสอบถามทางพนักงานธนาคารน่ะ เขาว่ายังไม่ต้องไปบันทึกลงบันทึกก็ได้ แต่ว่าผมอยากไปลงบันทึก ทำไมต้องรอตรวจสอบ ก็งงอยู่ จริงๆมันมันรู้แล้วแหละว่าเป็นมิจฉาชีพ เขาก็ควรที่จะแบบว่า ปกป้องลูกค้านะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยว ผลออกมายังไง เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะครับว่า ผมจะได้เงินคืนหรือเปล่า หรือว่า เหตุการณ์มันจะเกิดอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะฮะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ